สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ออกหมายจับ ตำรวจบุกรวบต๊ะ บอยสเก๊าท์ หลังศาลอนุมัติหมายจับ แอนนา โดนด้วย จากกรณีที่นายพันธวัฒน์หรือน็อต ผู้บริหารแพลตฟอร์มกองสลากพลัสเข้าแจ้งความกับตำรวจสน.ทองหล่อ เพื่อดำเนินคดีกับเว็บไซต์ขายหวยทิพย์ให้กับประชาชน ในข้อหาความผิดพรบคอมพิวเตอร์นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ฉ้อโกง และฉ้อโกงประชาชน ต่อมาเฟซบุ๊กส่วนตัวของนายพันธวัฒน์โพสต์พาดพิงนักร้องชื่อดังยุค 90 อดีตนักข่าวสายบันเทิง ผันตัวมาทำธุรกิจลักษณะนี้ ล่าสุดมีรายงานแจ้งว่า 24 พฤษภาคม พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะรองประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา สั่งการให้พันตำรวจเอกดวงโชติสุวรรณจรัสผู้กำกับการสน.ทองหล่อนำกำลังตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.ทองหล่อจับกุมต๊ะ บอยสเก๊าท์ นักร้องชื่อดังยุค 90 หลังถูกศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับ ก่อนถูกควบคุมตัวแจ้งข้อกล่าวหา พันตำรวจเอกดวงโชติเปิดเผยผ่านทางโทรศัพท์สั้นๆว่า วันนี้ตำรวจได้จับกุมตัวต๊ะ บอยสเก๊าท์ได้ที่บ้านพัก ในคดีขายหวยทิพย์ที่นายพันธวัฒน์หรือน็อตผู้บริหารเว็บไซต์กองสลากพลัสแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชน พรบการพนัน และพรบคอมพิวเตอร์ ขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่าง การสอบปากคำ ส่วนแอนนาอยู่ระหว่างการเดินทางที่ต่างประเทศ ได้ส่งตัวแทนเข้าพบเจ้าหน้าที่แทน ด้านนายต๊ะ บอยสเก๊าท์กล่าวกับผู้สื่อข่าวสั้นๆว่า อยู่ระหว่างให้ทนายความยื่นประกันตัว พร้อมกับขอให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวน นายรัชพล สิริสาคร ทนายความกล่าวว่า ลูกความไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด แต่ขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา วันนี้ได้ขอประกันตัว โดยพนักงานสอบสวนนัดให้มาพบอีกครั้งเดือนหน้า ทั้งนี้ทางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์จะมีการแถลงรายละเอียดผลการจับกุมในวันที่ 25 พฤษภาคม เวลา 10 นาฬิกาที่สน.ทองหล่อต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ